สวัสดีครับพบกับสยามพิทบูลคลับนะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่ง EP นะครับผมที่จะพาออกนอกบ้านนะครับผมไปเยี่ยมชมฟาร์มฟาร์มหนึ่งนะครับผมถือว่าเป็นฟาร์มที่ใหญ่นะครับผมสำหรับฟาร์มที่ผมจะพาไปนะครับผมก็คือฟาร์มพี่ต้อมนะครับผมอยู่สัตหีบนะครับผมฟาร์มนี้นะครับผมมีผลงานมากมายนะครับผมในการจำหน่ายลูกนะครับผมตลอดปีนะครับผมสายเลือดเนื้อเชื้อไขของพ่อแม่นะครับผมมีแต่คุณภาพนะครับผมแล้วก็มีเด็กๆนะครับผมขายตลอดปีนะครับผมใครที่เป็นลูกค้านะครับผมของฟาร์มนี้นะครับผมก็จะรู้ดีนะครับสำหรับลูกหมานะครับผมแต่ละตัวที่ได้ไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปเยี่ยมนะครับผมแล้วก็ไป พูดคุยกับพี่ต้อมนะครับผม EP นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมไปเยี่ยมพี่นะครับผมที่สัตหีบนะครับผมแล้วก็ดูลูกหมาดูหมาแต่ละตัวนะครับผมว่ามันมีสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับก็ช่วยคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ครับผมก็ให้ดูวิวนะครับผมไปก่อนนะครับผมพลางๆก่อนถึงฟาร์มพี่ต้อมนะครับ ก็สำหรับ ใครที่มาแถวชลบุรีนะครับผมเส้นพัทยาสัตหีบนะครับผมก็ตอนนี้กำลังปรับปรุงถนนนะครับผมก็เดินทางตลอดปลอดภัยนะครับผมไม่ต้องรีบนะครับผมเพราะว่าเนี่ยทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ที่เขาปรับปรุงถนนนะครับ โอเคเดี๋ยวจะถ่าย ให้ดู วิวรอบๆอีกทีนะครับผมโอเคครับ เนี่ยดูครับผมวิวดีมากเลยครับผม เนี่ยบ้านแกก็จะเป็นซอยข้างหน้านะครับผม ดูอ่ะอยู่ตรงเชิงเขาเลยนะครับผมใกล้ๆภูเขาเลยนะครับ ถือว่าวิวสวยๆนะครับผม สำหรับบ้านนะครับผมแล้วก็ฟาร์มแกนะครับผมฟาร์มพี่ต้อมนะครับเนี่ยฮะ เลี้ยวปากซอยนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวตัดภาพไปให้ดูตอนเข้าฟาร์มอีกทีนะครับ ครับผมก็ตอนนี้ถึงหน้าบ้านพี่ต้อมแล้วนะครับผมบ้านแกจะเป็นหอพักสมายเพจนะครับผม นะครับผมหอพักสบายสบายนะครับผม โทษทีครับผมเมื่อกี้พูดผิด <laughs> ฟรี Wi-Fi ครับผมตลอด 24 ชั่วโมงแกเดินมาแล้วครับ พี่ต้อมครับผม แป๊บครับผม ดูอีกทีนะ โอเคครับ ลงไปทักทายแกกันครับ เนี่ยครับผม น้องหมาเด็กๆก็จะอยู่ด้านในนะครับ ใครที่มาเที่ยวสัตหีบนะครับผม เนี่ยนะครับผมก็มาเที่ยวแล้วก็ มาสอบถามได้นะครับผมเรื่องหอเรื่องที่พักนะครับผมหรือว่า ใครที่จะอยู่ประจำนะครับ ลงไปเลย สวัสดีครับ
เดี๋ยวไอ้นี่ก็ได้เดี๋ยว
Run. Run.
อันนี้ส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งนะครับผม ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ปล่อยน้องเล่นนะครับผมเด็กๆเล่นนะครับผมสำหรับคอกพี่ต้อมนะครับผม ก็จะปล่อยเป็นชุดนะครับผมก็เหมือนที่บ้านผมนะครับผมก็ปล่อยเป็นชุดนะครับผม ปล่อยเป็นชุดๆไปนะครับ
อีกตรงไป นี่มานี่
เปีย
มานี่มานี่เลอะเทอะ มานี่หนี
ไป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 โน่นเลยไปลงไป ไปโน่นไปลงไป โอ้ตัวใหญ่มากครับตัวนี้ ตัวใหญ่มากครับ ดูชัดๆนะครับ
มานี่ลูก มาหนี
<laughs> โอ้โหตัวใหญ่มากครับผมเท่าเอวผมเนี่ยฮะ
เดี๋ยวใส่คล้องคอครับ หนีมานี่หนีมานี่หนี เอ้ย มานี่
<laughs> ตัวใหญ่มาก
มานี่ อยู่กรงต่อกัน ดี ลูกิ
ตัวนี้จะเป็นโลกินะครับ จาก EP ที่แล้วนะครับผมโลกินะครับ นี่ครับผมเริ่มนะครับผม ดูกระดูกฮะกระดูกมุมขา ดูหัวครับผม <laughs> เปิดผสมเท่าไหร่นะพี่ตั้ม
30,000ครับ
โลกิเปิดผสม 30,000นะครับผม30ใบเทานะครับผม ใครต้องการนะครับผมลูกเขยนะครับผมบูโบเลือดร้อยนะครับ ติดต่อพี่ต้อมได้นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นหน้าเฟซพี่ต้อมให้อีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยครับผม
ครับ
ใหญ่มากครับผมตัวจริง
นี่โดดขึ้นรถได้ด้วย
ครับ
โอเค
เดี๋ยวมาดูโดดขึ้นรถนะครับ โอ้โห
นี่โอเค
ดูครับผมดูว่ามันใหญ่แค่ไหนดูเทียบกับกระบะนะครับเนี่ยฝากระบะ เนี่ย ดูเทียบกับกระบะนะครับผมเนี่ย ตัวนะครับผมหัวไหล่สูงกว่ากระบะเยอะเลยนะครับเนี่ย ฝั่งนี้นะครับ
เราเรียกกระจกมองกระจกหลังเนี่ย
ดูกระจกหลัง โอ้โห เนี่ยครับผมเป็นไงฮะ โลกิครับโลกิ <laughs> ยักษ์ใหญ่ครับ ครับผมฝากด้วยนะครับผมฝากกดไลค์นะครับผมฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่ครับผมโลกินะครับ ฟาร์มอยู่สัตหีบนะครับ สำหรับบ้านโลกินะครับ โอเคครับผมสำหรับ EP นี้ผมไม่มีอะไรมากนะผมฝากด้วยนะผมฝากกดไลค์นะผมฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำ EP ต่อไปด้วยนะครับ